วัสดียามเช้าค่ะทุกคน แต่ที่จริง มันสายนิดๆนะแต่เราก็มาแต่เช้าแล้วอันนี้บรรยากาศ ยามเช้านะคะนี่ก็มา ฉีดยาข้าวนะคะแต่ฉีดยาให้เขานะคะ นี่ดู บรรยากาศ
เขาหว่านปุ๋ยเนี่ย
ยามเช้าเช้านะคะนี่อุปกรณ์เราแต่ละอย่างนี่
จะ ใช่เลย หว่านปุ๋ยหว่านข้าวเนี่ยเราจะต้องมาเทมัน
เก้าอี้บริการนะคะ
อยากอยู่กับมันเนี่ยมันจะต้อง
อันนี้เราก็บริการเป็น
ช่วย ใส่ปุ๋ยใส่
ของเล่นกุ๊กกิ๊กไปเลยจ้า
แล้วใส่ก็
อันนี้ก็จะเป็นนา
ใส่
บ้านเรานะ
เองนะ
นาป๊าป๊าเรานะคะ แต่อันนี้เรามาฉีดยาให้ป้าข้างๆกันนี่เนี่ยดูเก้าอี้ละสีสันแจ่มเลยจ้า ถังเงินเขาก็มา ถังเงินก็มานะจ้านี่เรามาฉีดยาคุมข้าวให้นะคะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าทุกคน อันนี้เราฉีดให้ไป
อันนี้กลับไปแล้ว
เป็นฉากนั่นแหละเราเนี่ยฉีดมาเดินอยู่นู่น
ข้างหลัง
เดินอยู่นู่นจ้า
กลับมาสารอะไร
นี่เราทำจน ระบบเข้าที่แล้วนะทุกคนแต่ละแปลงเนี่ยค่ะบรรยากาศนะปู่ นี่นะคะบรรยากาศของเรานี่เก้าอี้บริการนะคะ
ไอ้เขามาสอนใส่ปุ๋ยเลยของเราเองอ่ะ
นี่เก้าอี้บริการนะคะ
ยังใส่ได้
ยามเช้าของเราค่ะทุกค
แล้วถัง ก็บอกให้เขามา
นตอนยามว่างนะคะ
สอนเรา เอาแล้วใครที่จะหว่านปุ๋ยก็หว่านได้เราว่างเราก็หว่านได้
เก้าอี้บริการ เก้าอี้ ทุกคน
เนี่ยน้องเต่าเขาบอกว่าจ้างหว่านข้าวนะเขากองให้ทีเดียวเนี่ยมันก็ไป